สวัสดีค่ะ จากบริษัท greenvci ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอสินค้าเป็น Diffuser สารดูดความชื้นและป้องกันสนิมในตัวเดียวกันแบบ ทู in วัน กับชิ้นงานโลหะกันนะคะ ก่อนอื่นสวมถุงมือนะคะ อันนี้คือในกล่องอะค่ะ จะเป็นถุงพลาสติกแบบธรรมดานะคะ ลองก้นกล่องค่ะ นำชิ้นงานโลหะใส่ลงไปในกล่องนะคะ นำ Diffuser ใส่ลงไปในกล่องค่ะ หลังจากนั้นปิดปากถุงให้สนิทค่ะ ปิดฝากล่องค่ะ เพียงเท่านี้ชิ้นงานอะไหล่ของท่านก็ปลอดภัยไร้สนิมแล้ว ส่วนนี้การ greenvci ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ